เมื่อโลกนี้มีน้ำ เมื่อผืนดินได้ชีวิตใหม่ น้ำเคลื่อนตัวไปตามแรงโน้มถ่วงของพระจันทร์ ผืนดินก็พยายามพลิกตัวตามกระแสน้ำ ผืนดินเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองแล้วนะ ด้วยความร่วมมือของน้ำกับผืนดิน ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิต และเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งพืชและสัตว์ โลกนี้ไม่ได้เป็นแค่หินกลมๆรูปร่างน่าเกลียดอีกต่อไป มีสีฟ้าจากน้ำ มีสีเขียวจากต้นไม้ แล้วก็มีสัตว์มากมาย ฉันอยากให้มีสีเพิ่มกว่านี้ น้ำได้บอกกับผืนดิน เรามาปลูกต้นไม้เล็กๆที่มันมีสีดีกว่า และดอกไม้ก็เกิดขึ้น ต้องมีสัตว์เล็กๆที่บินได้ ช่วยผสมเกสรด้วยสิ แบบนี้ก็ต้องมีแมลง และแล้วโลกของเราก็มีดอกไม้มากมายหลายสี โลกนี้สวยที่สุด สวยเหมือนกับที่ท้องฟ้าเคยบอกเอาไว้เลยนะ น้ำได้บอกกับผืนดิน จะพูดถึงเขาทำไม ผืนดินยังคงไม่ลืมวันเก่าๆ วันที่ท้องฟ้าไม่ช่วย น้ำเองไม่อยากทำลายบรรยากาศ ไม่อยากให้ทะเลาะกัน ก็เลยไม่ได้พูดถึงอีก ทั้งสองคนก็เลยช่วยกันดูแลทั้งพืชทั้งสัตว์ ผลผลิตที่เกิดจากความร่วมมือของทั้งสองคน เกิดจากความรักของทั้งสองคน แล้วโลกนี้ก็เต็มไปด้วยพืชและสัตว์มากมายหลากหลายสายพันธุ์ พระจันทร์ผู้หญิงยังคงตามเก็บเศษซากพระจันทร์ผู้ชาย บางครั้งก็หวนคิดถึงวันเก่าๆ แอบไปโลกกลางวันบ้าง ไปพบเจอกับดวงอาทิตย์ แล้วก็กลับมาที่เดิม อยู่กับบรรยากาศเก่าๆ ด้วยความรู้สึกสำนึกผิด คนที่ไม่รู้จักพออ่ะ สุดท้ายก็จะไม่เหลือใครสินะ ฉันถึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวอย่างนี้ ตามเก็บเศษซากพระจันทร์ผู้ชายเรื่อยไป ผืนดินกับน้ำแข็งจะเป็นยังไงบ้างนะ ว่าแล้วพระจันทร์ก็เดินทางไปยังโลก ได้พบกับโลกใบใหม่ ที่สวยงามกว่าที่เคย สวยเหมือนที่ท้องฟ้าเคยบอกเลยนะ วันไหนที่ผืนดินหาคุณค่าในตัวเองเจอ รู้หน้าที่ของตัวเอง โลกนี้ก็จะสวยงามที่สุด พูดถึงท้องฟ้า เวลานี้ท้องฟ้าอยู่ไหนอะ ไม่ได้เจอกันเลย พระจันทร์ผู้หญิงจึงไปหากับผืนดิน ไปถามว่าเห็นท้องฟ้าไหม เวลานี้ท้องฟ้าหายไปไหน ผืนดินไม่อยากพูดถึงท้องฟ้า ก็ได้แต่หลบหน้า และก็ไม่ยอมเจอกับพระจันทร์ผู้หญิง น้ำก็เลยอาสาว่าจะเข้าไปช่วยพูดให้ ผืนดินยังคงโกรธท้องฟ้าอยู่ ที่วันนั้นน่ะ ท้องฟ้าไม่ช่วย น้ำจึงได้บอกว่า แค่ครั้งเดียวที่ท้องฟ้าไม่ช่วย ท้องฟ้าไม่ช่วย เพราะช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ไม่อยากช่วย ทำไมต้องโกรธขนาดนั้น แค่ครั้งเดียวเอง อาจเป็นเพราะว่าน้ำอยู่กับผืนดินมาตลอด ก็เลยมองออกว่า ผืนดินน่ะไม่ได้เกลียดอะไรขนาดนั้น น้ำจึงเริ่มออกอุบาย เผื่อว่าผืนดินน่ะจะตัดใจจากวันเก่าๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้สักที น้ำบอกกับผืนดินว่า ถ้าเธอไม่อยากจะเจอท้องฟ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปหาท้องฟ้า ฉันจะไปตามมาเอง ว่าแล้วน้ำก็พยายามม้วนตัวเป็นเกลียวคลื่น ยิ่งสูง ก็ยิ่งมีความหวัง เผื่อว่าจะสูงพอที่จะไปเจอกับท้องฟ้าไง สัตว์ต่างๆเมื่อเห็นน้ำพยายามจะยกตัวให้สูงขึ้น ต้นไม้ก็พยายามตั้งลำตรง แหงนมองไปที่ท้องฟ้า สัตว์ต่างๆก็พยายามกระโดดให้สูง เพื่อจะไปให้ถึงท้องฟ้า เขาไม่รู้กันหรอกว่าน้ำทำไปทำไม แต่ก็ช่วยกัน แม้แต่แมลงเองอ่ะ ที่บินขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็ยังพยายามเลย นกแต่ละชนิด ก็พยายามที่จะบินขึ้นไปให้สูงที่สุด เพื่อให้ไปถึงท้องฟ้า ท้องฟ้าอยู่สูงขนาดไหนนะ ทำไมขึ้นไปไม่ถึงสักที ผืนดินที่เห็นความพยายามของพืช สัตว์ และน้ำ ผืนดินเองก็บอกว่า เราก็อยากจะเจอท้องฟ้าเหมือนกันนะ ผืนดินก็พยายามดันตัวเองให้เป็นภูเขาสูง ต้นไม้ก็พยายามต่อยอดจากภูเขาให้สูงขึ้นไปอีก แต่จะสูงเท่าไหร่ ก็ไปไม่ถึงท้องฟ้าเลย น้ำยังคงม้วนตัวเป็นเกลียวคลื่น สัตว์ก็พยายามบินขึ้นไปให้สูง ต้นไม้ก็พยายามจะยืดลำต้น ภูเขาหลายลูกที่เกิดขึ้นมาจากการดันตัวของผืนดิน ไม่มีอะไรไปถึงท้องฟ้าเลยนะ พระจันทร์ผู้หญิงเห็นถึงความพยายามของทุกๆคน จึงได้บอกน้ำกับผืนดิน พืช และสัตว์ บอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่จะช่วยพวกเราได้ ขอเวลาฉันสักครู่ และพระจันทร์ผู้หญิงก็ไปตามดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ที่เกิดมาเป็นผู้ให้ เปี่ยมไปด้วยพลัง อำนาจ บารมี ดวงอาทิตย์ต้องรู้วิธีแน่เลย ดวงอาทิตย์บอกกับทุกๆคนว่า ฉันพาใครขึ้นไปให้ถึงท้องฟ้าไม่ได้ แต่ฉันน่ะช่วยส่งสารได้ มีใครจะอาสาไหม น้ำ น้ำ น้ำขอไปเอง น้ำเป็นคนอาสา อยากจะขึ้นไปให้ถึงท้องฟ้า น้ำบอกว่า ฉันต้องเป็นคนที่ไป ฉันสามารถคุยกับท้องฟ้าได้ ว่าแล้ว ดวงอาทิตย์ก็ได้เผาน้ำจนกลายเป็นไอ ลอยขึ้นไปเป็นก้อนเมฆ และแล้ว เมฆก็ลอยไปจนถึงท้องฟ้าได้ เมื่อเมฆได้พบเจอกับท้องฟ้า เมฆก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของผืนดิน ตอนนี้ดินมีคุณค่าแล้วนะ ดินรู้หน้าที่แล้ว ท้องฟ้าก็ได้บอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันรู้ทุกอย่าง แต่จะให้ฉันกลับไปหาผืนดินน่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ ฝากจดหมายฉบับนี้ไปให้กับผืนดิน ให้ผืนดินได้อ่าน ได้รู้ว่า ท้องฟ้ายังคงอยู่ตรงนี้เสมอ เฝ้ามองการเติบโตของผืนดิน และไม่ต้องห่วงนะ ฉันสบายดี ว่าละ ท้องฟ้าก็ได้ควบแน่นก้อนเมฆให้กลายเป็นน้ำ ตกลงมาเป็นฝน โลกเราก็เลยมีฝนตกไงล่ะ เวลาที่ฝนตก เราจะรู้สึกเหงา ก็เพราะว่า น้ำได้หอบเอาความเหงาของท้องฟ้า มาฝากกับผืนดิน เมื่อน้ำเดินทางมาถึงพื้น ก็ได้บอกเล่าเรื่องราวของท้องฟ้า ให้ผืนดินฟังเช่นกัน แล้วก็ได้มอบจดหมาย ที่ท้องฟ้าฝากมาให้ คิดถึงก็ฝากน้ำมาบอกอีกทีละกันนะ จดหมายนั้นมีข้อความว่า ฝนพร่ำบอกว่าท้องฟ้ากำลังเหงา กับเรื่องราวที่ท้องฟ้ายังอ่อนไหว ฟ้าคิดถึงดินมากมายสุดหัวใจ แต่มีเหตุที่ต้องไกลจนห่างกัน เพราะเมื่อดินมีน้ำมีต้นไม้ ดินเปลี่ยนไปรักของฟ้าจึงเปลี่ยนผัน ดินยิ่งลืมฟ้ายิ่งไกลจนห่างกัน รักของฟ้าได้แค่ฝันจนวันตาย และโลกของเราใบนี้ที่เกิดมาจากความรักที่ไม่สมหวัง จงเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่ให้เหมือนโลกใบนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามกันมา ไปละ บ๊ายบาย